บางครั้งนะคะ เราคาดหวังความสุขจากคนอื่นๆ จนมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นทุกข์โดยที่ไม่รู้ตัว เราคาดหวังว่าคนอื่นจะยิ้มให้ คาดหวังว่าคนอื่นจะชื่นชม คาดหวังว่าคนอื่นๆจะยอมรับในตัวเรา เราคาดหวังคำพูดดีๆ กำลังใจดีๆ คาดหวังว่าใครสักคนเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขได้ จนบางครั้งนะคะ มันทำให้เรารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้จากใครต่อใครที่เราคาดหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คนรัก เพื่อนนะคะ หรือว่าคนรอบข้าง แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่มอบสิ่งเหล่านี้ให้กับเราได้ดีที่สุดนั่นก็คือตัวเราเองค่ะ รอยยิ้มหวานๆให้กับตัวเอง ชื่นชมและภูมิใจในความสามารถของตัวเอง ยอมรับและให้เกียรติตัวเอง มอบกำลังใจและคำพูดดีๆให้กับตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวเอง สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งดีๆที่เราควรจะได้รับจากตัวเองในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นค่ะ อย่ามัวแต่คาดหวังหรือนั่งรอความสุขจากคนอื่น ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่จงสร้างมันให้กับตัวเองดีกว่าค่ะรับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ